สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ แต่ผมมาสาธิตและแนะนำนะครับผมเราได้ทำล็อกอิน logout กันเรียบร้อยแล้ว แต่จะสังเกตว่าถ้าเราเอา path ถ้าเราหรือ User เนี่ยเอา path มาเข้าเนี่ยสามารถเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องล็อกอินนะครับผม สามารถเข้าได้เลยนะครับผมเราจะมาทำ protect route กันนะครับผมเราต้องเช็คก่อนเดี๋ยวเริ่มจาก User นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับผมขอสำหรับ อี พี นี้เนี่ยขอให้เชื่อมั่นในตัวผมนะครับผมเดี๋ยวผมพาทำนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นนิดนึงเนาะคือโดยปกติเนี่ยผมจะค่อยๆพิมพ์ ค่อยๆ console log ให้ดูแต่ละตัวแปรมีที่ไปที่มาอย่างไร แต่ อี พี นี้ผมจะทดสอบไม่ได้ในทันทีนะครับผมผมจะทดสอบได้ตอนจบตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมขอให้เชื่อใจผมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย อาจจะยังไม่เห็นภาพด้วยนะครับผมขอให้เชื่อใจผมพิมพ์ตามผมไปก่อนนะครับผมมาที่โฟลเดอร์ client src component นะครับผมเดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์เอาไว้เก็บ ชื่อว่า route routed เลยเนาะตัวนี้เนาะอ่ะไฟล์แรกนะครับผม loading to redirect คืออะไรนะครับผม loading to redirect js อาจจะยังไม่เห็นภาพขอให้เชื่อใจผมนะครับ พิมพ์ตามผมไปก่อนนะครับผม R A F C E อ่ะเดี๋ยวผมจะไปช้าๆนะครับผมหนึ่งเลยตัว React import ตัว use state เข้ามานะครับผมกับ use effect เราได้ใช้ตัวนี้ไปกันคร่าวๆแล้วเนาะได้ใช้ตัวนี้กันไปบ้างแล้วนะครับผม ขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผมสองนะครับผมคืออะไรครับ คือตัว use navigate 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 จากไหนจาก react router dom นะครับ ตัวนี้พาผมเขวพอสมควรนะครับสำหรับ วี หก นะครับผมอ่าอะไรอีกนะครับผมเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาสร้าง state หนึ่ง state เอาไว้เก็บค่า ซึ่งเดี๋ยวขอให้เชื่อใจผมนะครับ พิมพ์ตามผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับมาอธิบายทุกบรรทัดเลยนะครับผมอ่ะประกาศตัวแปรตัวหนึ่งเอาไว้เก็บค่า เป็นเลขเอาไว้นับย้อนหลัง ถ้าคุณไม่มีสิทธิ์เข้า path นี้นะครับ เราก็จะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง redirect กลับไปหน้าแรก กลับไปหน้า login อะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะเขาคู่กับ set เขานะครับผมเท่ากับ use state กำหนดค่าให้เขาผมใช้ สาม วินาทีพอนะครับผมไม่ต้องรอนานนะครับ ไม่ต้องรอนานอ่ะต่อไปนะครับผม use effect นะครับผมหงหำอะไรนะ <laughs> use effect นะครับผม use effect ก็คือเมื่อเข้ามาโหลด component ทำงานฉันด้วยทำงานฉันก่อนเลยนะครับผม อ่าโอเค เป็นฟังก์ชันข้างในเนาะ ตรงนี้นะครับผมอย่าลืมใส่ตัว array ว่างๆ กัน infinity loop เนาะตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับผม โอเค return อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอาจจะยังไม่เห็นภาพ เราทำไปก่อนนะครับทำไปก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับผมอ๋อนี่นี่ use navigate เดี๋ยวเอามาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบน เอาไว้สำหรับ redirect ไปหน้านู้นหน้านี้ก็ว่าไปนะครับผม อะไรนะ ประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อนว่า navigate ใช้อะไรใช้ use navigate นะครับผม โอเค มี error ไหม ไม่มีนะครับผมเพราะยังไม่ได้เรียกใช้ เดี๋ยวเรียกใช้รู้เรื่องนะครับผม อ่ะ ผมไปไวเกินไปไหม เดี๋ยวเรามาในส่วนของ use effect เขียนอะไรนะครับ เราจะ set interval ให้เขานับย้อนหลัง ห้า สี่ สาม สอง ในที่นี้ก็คือเลขสามเนาะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ redirect โอเค ประกาศตัวแปรขึ้นมาว่า interval เท่ากับ set interval ข้างในก็จะเป็นฟังก์ชันปึ๊บปึ๊บ arrow function ปีกาเปิด enter ลงมาอ่าพอจะตาม step ได้ทันอยู่เนาะ ใน set interval ทำอะไรนะครับผมเราจะให้เขาลบเลข ลบเขาลงไปเรื่อยๆ ทีละหนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์อ่าอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน เดี๋ยวเราค่อยทำกันนะครับผม ข้างในนี้นะครับผม ปีกาข้างในอีกเนาะเอ้ยวงเล็บข้างในอีกเนาะใส่ current count ค่าปัจจุบันไปก่อน nt count current count นะครับผม ตรงนี้เป็น arrow เป็นฟังก์ชันให้เขาทำอะไร ลบลบ ลบลบ current เขาลบลบตัวเขาเองนี่แหละ เขาก็จะลบ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เอ๊ะ ลบยังไงไหนลบอ่ะ นี่ อันนี้คือ decrement เขาจะลบ ลบเรื่อยๆ ลบเรื่อยๆ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงหลังปีกาเนี่ย ให้เราใส่ระยะเวลาที่เราจะให้เขาทำงาน หนึ่งพัน หนึ่งพัน คือ หนึ่ง วินาที สองพัน ก็ สอง วินาที อ่ะ เราจะให้เขาลบทุกๆ หนึ่ง วินาที สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ redirect อ่า อาจจะยังไม่เห็นภาพ ขอให้เชื่อใจผมนะครับผม เดี๋ยวผมกลับมาอธิบายถ้าสงสัยตรงไหนนะครับ ผมรันให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับผม อ่ะ เมื่อ เมื่อเขาลบไปเรื่อยๆ เขาจะทำเนี่ย เขาจะลบไปเรื่อยๆ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ตรงนี้ redirect ถ้าเขาเท่ากับ ศูนย์ ให้เขาทำอะไรนะครับผม เราก็จะให้เขา navigate ไปที่หน้าไหนครับ ไปที่หน้าแรก ก็คือเวลาคนไม่มีสิทธิ์มาเข้า path เนี้ย คุณไม่มีสิทธิ์ เราก็จะให้ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ redirect ไปหน้าแรก อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาทำ เดี๋ยวผมพาทำนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่กัน infinity loop เนี่ยนะครับผม ใส่เขาลงไปด้วย เขาจะติดตามตัวแปรนี้ ติดตาม state นี้เรื่อยๆนะครับผม อ่า ใส่เขาลงไป จบไหม ยังยังยังไม่จบนะครับผม หลังจากที่ redirect เนี่ย เราจะต้องให้เข้า clear interval ด้วย เคลียร์ตัวนี้ด้วยนะครับผม เคลียร์ด้วยนะ ต้องเคลียร์ด้วยนะครับผม เคลียร์อย่างไรนะครับผม อ่ะ ก็ประกาศ return ออกมา return เท่ากับเป็นเป็น arrow function เนาะ แล้วก็ clear interval ข้างในใส่อะไร ใส่ interval ลงไป ใส่ตัวแปรนี้ลงไป เราเคลียร์แล้ว เคลียร์เรียบร้อย จบแล้ว แค่นี้เองนะครับผม โอเค ในส่วนของ use effect ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวในส่วนของ return คือข้อความแจ้งเขาหน่อย แจ้งเขาหน่อยว่าระบบกำลังจะพาคุณ redirect ไป ไปหน้านู้นหน้านี้ก็ว่าไปนะครับ ของผมผมใส่เป็นหัวข้อเป็น เอช หนึ่ง ไว้ เป็นอะไรดี เป็น uh, no access deny no no permission เนาะ no permission ก็คือคุณไม่มีสิทธิ์เข้าใช้งานหน้านี้นะครับผม uh, your redirect in redirect in แล้วก็ใส่ตัวแปรลงไปเลย เขาก็คือตัวเลขที่นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ redirect ปุ๊บ อาจจะยังไม่เห็นภาพ หรืออาจจะมี error อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้กันนะครับผม ในส่วนของไฟล์ loading to redirect แค่นี้เองนะครับ แค่นี้พอ แค่นี้พอนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างมาอีกไฟล์หนึ่ง ไฟล์นี้ซึ่งเป็นไฟล์เกี่ยวกับเอาไว้ป้องกัน path ของเรา คือ user route เราไม่เช็คอะไรมากหรอกนะครับผม เดี๋ยวผมไปอธิบายตอนโค้ดแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมผมไปไวๆหน่อยนะ ไปไวๆนิดนึงนะครับผมสร้างไฟล์ขึ้นมา สร้างไฟล์ขึ้นมา user user route route เนาะ js นะครับผม rafce เหมือนเดิมนะครับผม rafce เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน type format ตรงนี้นิดนึงนะ โอเค ข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ข้างใน user route มีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับ คือตัว use selector ซึ่งเราเราได้ใช้กันไปหรือยัง แทบจะยังไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เป็นการเข้าถึงตัว store นะครับ เป็นการเข้าถึง store ผมไม่ได้ทำคลิปแยกตัวนี้ทำคลิปตรง redux มั้งตัวนี้นะครับผมทำคลิปการใช้งานนะครับผม จากไหนนะครับผม จาก react redux สำหรับโค้ดนะครับ ท่านใดสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตอนท้าย เดี๋ยวผมอธิบายตอนท้ายนะครับ ผมรันให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับผม selector มาแล้วนะครับผม อะไรครับที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่ ตัว loading นะครับผม import เข้ามาด้วยนะครับผม ตัว load loading to redirect จากไหน จาก path เดียวกันเลยนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงข้อมูลใน store ก็คือข้อมูลที่เราเก็บ เดี๋ยวผมทำจริงๆผม เดี๋ยวผมรันให้ดูตอนจบแล้วกันเนาะเอาล็อกอินก่อนนิดนึงนิดนึงนะครับผมนิดนึงอ่ะอันนี้อันนี้คือล็อกอินเรียบร้อย แล้วไปดูที่ store เรา Store เราอยู่ redux อ่ะนี่เราจะเข้าถึง store ตัวเนี้ยตัว user เนี่ยนะครับผมเนี่ยเราจะเข้าถึง token username role เข้าถึงวิธีการเข้าถึงนะเอาคร่าวๆก่อนเนาะเอาคร่าวๆก่อนเนาะเราก็ประกาศตัวแปรว่า uh, user ถ้าเราประกาศในปีกาเนี่ยเราจะเรียกเขาใช้ชื่อนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมกลับมาอธิบายนะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ก่อนนะครับผมเท่ากับ use selector เราจะดึงตัวแปรเขามาเช็คอ่ะนะครับผมเราจะเช็คว่าเขามีโทเค็นไหมในระบบใน Redux เนี่ยมีโทเค็นไหมมีการล็อกอินไหมพูดง่ายๆนะครับผมอ่ะเข้าถึงอย่างไรนะครับผมหนึ่งคือเราจะเข้าถึง state เข้าถึง state ปุ๊บวงเล็บเปิดปีกาเปิดจุดจุดจุด state คือการก๊อปคือการก๊อป state ขึ้นมาเดี๋ยวผม console log ให้ดู user แต่เดี๋ยวเราทำไปก่อนนะครับเมื่อได้ user มานะครับผมเราเช็คง่ายๆสำหรับอันนี้เป็น user ก่อนนะครับผมเป็น path สำหรับเราจะมีแอดมินมี user ใช่ไหมครับเป็นเป็นหน้าของแอดมินอันนั้นเดี๋ยวทำทีหลังหลังจากนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าของ user เราจะเช็คแค่ว่ามีการล็อกอินไหมมีโทเค็นไหมในใน store ในส่วนของ return นะครับตรงนี้เนาะวงเล็บเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลบออกเลยเราจะ return อะไรอ๋ออ่าตรง return ไว้ตรงนี้ก่อนครับเราขอรับค่ามาอีกค่านึงนะครับผมปีกาเปิดแล้วก็ children s h i l d r e n children คืออะไรเดี๋ยวผม log ให้ดูหลังจากที่เราเรียกใช้แล้วอ่าโอเคผมขอติดไว้ก่อนขอติดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ return ต่อนะครับผม return เราจะเช็คแค่ว่ามีไหมเนี่ย user เนี่ยมีไหมนะครับและ user จุด token ก็คือตัวนี้นะครับ user จุด token มีไหมนะครับผมมีไหมถ้ามีเครื่องหมาย question mark นี่คือถ้าเป็นจริงถ้าเป็นจริงนะครับผมก็คือถ้ามีนะครับผมทำอะไรถ้าไม่มีทำอะไรเอาถ้าไม่มีก่อนเนาะถ้าไม่มีเนี่ยเราก็เรียกใช้ component loading to redirect ก็คือให้เขา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ redirect กลับไปหน้าแรกที่เราเขียนกันก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วถ้าเป็นจริงล่ะก็เอา children มาวางจบทำงานได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไกลจะได้เรียกใช้แล้วครับเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะว่า children คืออะไรอ่ะเขียนเสร็จแล้วสองไฟล์เขียนเสร็จแล้วสองไฟล์นะครับผมเข้าไว้รอเลย user index อ่ะเราเข้าอยู่เข้าอยู่นะครับผมเดี๋ยววิธีใช้นะครับผมสำหรับ วี หก router dom v หก นะครับผมมาที่ app dot js ผมจะเปลี่ยนไฟล์แล้วนะครับผม app dot js เดี๋ยวเรา import ตัว user route เข้ามาก่อน Import อ่าโอ้โห ต้องขออภัยสำหรับเสียงรถนะครับผม import ตัว user route เข้ามา user route จากไหน จาก folder component folder route แล้วก็ user route โอเค ใช้งานอย่างไร how to user route สำหรับ วี หก เนี่ยเล่นผมสเปเหมือนกันนะ <laughs> ที่ผมเขียนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็น router dom ที่ต่ำกว่านี้นะครับ เรียกใช้ง่ายๆ อันนี้มีขั้นตอนเพิ่มมานิดนึงนะครับผมอ่ะจำตัวแปร user route จำจำ component user route ไว้นะครับผมอ่ะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา path ไหนที่เราต้องการให้เฉพาะให้ user เข้าถึงพูดง่ายๆนะครับผมตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับผม วิธีทำนะครับ มาดูในส่วนของ element element ถ้าเรียกมาที่ path นี้ให้แสดง component นี้ถูกไหมฮะ component ที่แสดงอยู่นี้นะครับผม เราจะเอาตัว user route ผม enter ลงมา ตรงปีกกาเปิดนี่นะครับ ผม enter ลงมาปึ๊บ ปีกกาก่อนปีกกาปิดผม enter ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมจะเอา user route เนี่ยมาครอบ มาครอบ home user เปิดตรงนี้นะ ปิดตรงนี้ ดูให้ดีนะครับผม อ่ะ โอเค จะได้ในลักษณะนี้ ผมกดจัด format นะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไร ผมกดจัด format ยังเป็น route คงเดิมนะครับ property ก็ตามนี้เลย แต่ element เนี่ย เอา user route ที่เราเขียนกันเนี่ย มาใส่ ลองเซฟดู ผมจะกดเซฟนะครับผม รอดู error ให้ดีๆ นะครับผม อ่ะ ผมกดเซฟปับ นิ่ง นิ่ง ลอง refresh ดู แม่ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับผม ผม refresh หนึ่งครั้ง home user index อ้าว ถูกต้อง ไม่ redirect เพราะว่าผมล็อกอินแล้ว โอ้ใจตกอกตกใจหมด เดี๋ยวผมจะลอง logout ดูนะครับผม ปรับไปที่หน้า home ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะกด back กลับ ผมจะกดย้อนกลับ เพราะว่าเขาจะกลับไปที่หน้า user no permission redirect in สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย สำเร็จ ดูนะครับผม นี่นะครับ สาม สอง หนึ่ง มากลับมาที่ home คืออะไร ทำงานได้อย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมไล่ทีละไฟล์ ผมไล่จาก user route ก่อนนะครับผมจำ children ได้ไหมครับผม เดี๋ยวผมไล่ที่ตัว user route เนาะ เดี๋ยวผมไล่ที่ user route เดินมาดูโค้ดกันนะครับผม user route ตรงนี้นะ ผมเปิดไว้คู่กัน ไฟล์ user root ขวามือนะครับผมเขาจะทำงาน component นี้ก่อน component user root ก่อนนะครับผม component user root รับตัว children มา children ก็คือคือตัวนี้คือ home user เนี่ยอะไรที่อยู่ภายใต้ component เปิดแล้วก็ปิดอะไรที่อยู่ข้างในนี้พูดง่ายๆนะครับผมก็คือ children คือ home user ทำไหมทำยังไงอะเราทำเราเช็คก่อนว่ามี user สำหรับล็อกมี user login เข้ามาไหมนะครับผมถ้ามีเป็นจริงนะครับก็ให้ทำ component home user ก็คือให้แสดง ถ้าไม่จริงนะครับก็ให้ loading to redirect ก็คือ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ถ้าไม่ได้ล็อกอินนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ redirect กลับไปหน้าแรกเห็นไหมฮะเดี๋ยวผม console log ให้ดูนะครับเดี๋ยวผม console log ตัว user ให้ดู user root เนาะจะได้รู้ว่ามาจากหน้านี้นะครับผมแล้วก็แสดงตัวแปร user เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนาะให้ดูชัดๆนะผม console log ตัว user ให้ดู user คือข้อมูลใน store ของเราอาอาจจะยังไม่เห็นผมต้องไปที่ path ของ user index ก่อน user root now คือไม่ได้ล็อกอินมาพูดง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้ดูเขาก็จะต้องแสดงพวกนี่ user root เห็นไหมฮะมีโทเค็นมี user มี role คือข้อมูลที่อยู่ใน store use selector คือการเข้าถึงข้อมูลใน store เราเก็บไว้ที่ตัวแปร user ถูกไหมครับอ่าผม console log ให้ดูแล้วนะครับผมผมทำตามที่สัญญาไว้แล้วนะครับผมต่อไป children อ่ะดูว่า children คืออะไรจริงหรือเปล่า children ก็คือเห็นไหมครับคือตัวที่อยู่ในหน้าแอปแอปเราอะครับผมอะไรที่อยู่ที่ครอบอยู่นะครับผมเขามี prop อะไรนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผม refresh ให้ดูนะครับ user root user root นี่นะครับผมเขาคือตัวนี้ที่หน้าแอปนะครับเขาคือตัวนี้เขาคือ home user นะครับผมกดดูได้นะครับกดดูได้มีหลายอย่างมีหลายอย่างนะครับผม home โอ้โหเอาเป็นว่าคือค่าที่ข้างในนี้แล้วกันนะครับผมให้ผมกดดูเดี๋ยวจะยาวนะครับผมอ่ะก็คือค่านี้นะครับผมถ้านี่เนาะเราเช็คเนาะเช็คง่ายๆเดี๋ยวแอดมินก็จะคล้ายๆกันนะครับผมอ่ะเช็คแค่ว่ามี user login มาไหมให้แสดงถ้ามีนะครับผมก็ให้ทำ children ก็คือตัวนี้ให้แสดง component นี้พูดง่ายๆครับผมถ้าไม่มีก็ loading to redirect อ่าแล้ว loading direct ผมต้องเดี๋ยวผมผมติดไว้อะนะเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวผม logout ก่อนจะได้เห็นหน้านี้ คือถ้าคุณไม่ได้ล็อกอินมา เขาก็จะแสดงนี่เห็นไหมฮะ คือข้อความเราไม่ได้แต่งอะไรนะ เราไม่ได้แต่งอะไร คุณไม่ได้ล็อกอินมาก็คือ no permission redirect in ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม set interval ธรรมดาเยอะนับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ redirect โอเคนะครับสำหรับการทำ protect route ในส่วนของ user ของ user นะครับผม ของ admin จะเพิ่มขั้นตอนนิดนึง นิดนึงนะครับ เอา route เอาเอา role มาเช็คว่าคุณใช่ admin หรือเปล่าอ่าผมเกริ่นไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ